จับปรับเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่บำจะพยายามอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเลยเราแบบสั้นๆเนาะ ในค่ำคืนนั้นนะที่พี่บำแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปจับกลุ่มชาวเมียนมาคนหนึ่งนะครับที่เขาลักลอบขายโรตีทั้งที่ตัวเองเนี่ย มีวีซ่าอยู่แล้วเป็นวีซ่าทำงานแรงงานประเภทต่างด้าว3สัญชาติ ก็คือมีนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างตัวเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างนะตามเงื่อนไขตามวีซ่าเนี่ย เขามีหน้าที่ที่จะต้องไปทำงานให้กับนายจ้างเท่านั้นเป็นแรงงานทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับเป็นกรรมกรเป็นอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ทำเขาไปขายของขายสินค้าการขายสินค้าเนี่ยเป็นอาชีพสงวนไว้สำหรับคนไทย นะครับ เมื่อไปเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็ตั้งข้อหาว่าเขาทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่จะทำได้ก็คือ ในพระราชกำหนดบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวเนี่ยห้ามเลยนะครับห้ามทำถ้าทำเนี่ยก็ถือว่า ไปทำนอกเหนือสิทธิ์จะทำได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำไม่มีอำนาจที่จะทำทำได้อย่างเดียวคือการใช้แรงงานเป็นกรรมกรให้กับนายจ้าง เราจับกุมพร้อมกับอีกเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งก็คือขับรถจักรยานยนต์ไม่มีใบอนุญาตขับขี่คดีไปจบอยู่ที่ศาลนะครับศาลลงโทษปรับนะครับ จำไม่ได้ว่าปรับเป็นเงินกี่บาทนะครับเอาผ่านตรงนี้ไปก่อนเลยแล้วกันปรับเสร็จก็คืนมาให้ทางตรวจคนเข้าเมือง ผมเองนะดำเนินการเองในขั้นตอนจากนั้นก็คือขอเพิกถอนการอนุญาตระยะเวลาที่ยังเหลืออยู่นะครับที่จริงนะเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศไทยจนกระทั่งถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ก็คือปีหน้าเลยนะครับ แต่เมื่อเขาทำผิดกฎหมายแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องขออนุมัติเพิกถอนการอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาซึ่งมีกฎหมายเขียนไว้แล้วนะครับถ้าใครไปละเมิดกฎหมายในเรื่องนี้จะต้องถูกเพิกถอนการอนุญาตทันทีเลยนับจากวันที่ ศาลมีคำพิพากษาว่าเขามีความผิดจริงแล้วก็มีการลงโทษปรับไปแล้วให้หน่วยเหนือเขาอนุมัติเพิกถอนการอนุญาต เพิกถอนเสร็จ ก็ส่งตัวไปยังกรุงเทพมหานครไปยังห้องกักนะครับเพื่อรอการส่งไปยังประเทศเมียนมาต่อไปซึ่งเมื่อวานนี้ พี่บำเองก็ไปส่งมาแล้วพร้อมกับ ผู้ที่เขาคดีสิ้นสุดชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งรวมความก็คือเมื่อวานเนี่ยไปส่งกลับพร้อมกัน2คน เป็นเมียนมาคนนี้1คนแล้วก็เวียดนามอีกคนหนึ่งไปพร้อมกัน2คนเลยเอารถ ควบคุมผู้ต้องหาส่งไปส่งด้วยตัวเองเลยนะครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนเนี่ย นะครับ โอเคนะนี่ก็คือคำตอบให้แก่คำถามนี้ที่ถามมาว่า หลังจากจับเปรียบเทียบปรับเสร็จแล้ว เหตุการณ์ต่อไปเป็นอย่างไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้เขา ประสานกับทางรัฐบาลเมียนมาเพื่อจะ กำหนดวันที่จะส่งกลับไปยังเมียนมาต่อไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยยังไม่สงบก็ต้องมีการนัดหมายกันอีกทีขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะมีการส่งเขากลับประเทศเมียนมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะบันทึกข้อมูลเป็นคนต้องห้าม ห้ามเข้าประเทศไทยอีกตลอดชีวิตนะครับขึ้นแบ็คลิสต์บัญชีดำไว้เลยห้ามเข้าประเทศไทยอีกต่อไป เป็นไปตามมาตรา 12 วงเล็บ 3 กฎหมายคนเข้าเมืองนะครับเป็นบุคคลต้องห้ามเนื่องจากเขา ทำผิดเงื่อนไขไม่เป็นไปตามพระราชกำหนดบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ.
2561 ก็คือทำงานที่กฎหมายห้ามทำไปขายของเนี่ยเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยกฎหมายห้ามทำ ก็เลยถูกขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าตลอดชีวิตครับ หลายคนก็คอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวจับไปแล้วก็กลับมาอีกจับแล้วก็ปล่อยจับเลยครับเสี่ยงต่อตัวเราเองนี่จะกลายเป็นคนที่เอาขาข้างหนึ่งไปเข้าคุกไว้แล้ว มันก็จะเอาทั้งสองขาไปเลย การที่เราจะไปควบคุมตัวใครให้เขา จำกัด อิสระเสรีภาพของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เราต้องทำตามกฎหมายเลย ทำทุกอย่างให้เป๊ะๆตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยเนี่ยทุกอย่างไม่ใช่เล่นนะครับ เป็นเรื่องจริงเท่านั้นเลย เรื่องจริงในชีวิตที่ทุกคนต้องเจอถ้าทำผิดกฎหมาย